ผู้ใดมันโลนกองเจงเพ่งอยู่นะครับ มันโลนกองกันอยู่ เจ้าของก็บ่มากินจักเทื่อบ่มาเอานะครับ พุ่นน่ะ อันซุ่มนี่ เบิ่งคนสิเอาซุ่มนี่มันจังสิแซ่บ ต่อยเอาเกิน ต่อยมะม่วงไปกินกันครับทุกคน ขอหน่อยเด้อ เอออย่าลงไปข้างล่างเด้อ มันเป็นขี้ตม เอ้า บ่บ่ให้ลงมันแฮงลง พอแล้วครับเอาสองหน่วย ไปล่ะ โอ้มันลงไปผุนทุกคน เอาหน่วยนี้แทนก็ได้ <coughs> นะครับ พอได้กินทุกคน เอาไปกิน ไปกินสุกมากินกับข้าวแซ่บเลย ค่อยมาก นะครับ เขาบ่ได้ลากเด้เขาเอาซื่อๆว่าเอาใบกระเนานะครับกองตูนพูนเต็มต้นพอนะครับกองอยู่พูน ก็เลยเอาไปกินนะครับ ไป หนูเครกนี่ หนูเครกหนูเครกฝุ่นมาเพิ่นมันก็มากินมะม่วง มันแซ่บเด้มันหวานดีหมาก็มัก <coughs> หมาผมมันก็มัก ทักทายกันตอนเช้าเด้อครับผม อยู่กับบ่าวนวัฒน์ คนบ้านบ้านครับคนบ้านนอกครับเนี่ย คนบ้านนอก บ่าวนวัฒน์คนบ้านนอก อันนี้ก็สิเป็นมะพร้าวนะครับ อันพามาเบิ่งนี่บ่แม่นของเจ้าของเด้ <laughs> ของผู้อื่นนะครับบักม่วงก็ของผู้อื่นเด้ <coughs> เห็นเพิ่นบ่เอาจักเทื่อนะครับก็เลยเอามากิน ไปอีหลาไป มาพี่เค้ก เค้ก อุ๊ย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  มาพี่มาพี่ เอาบุ้ย ขาบักม่วงมาท่านทุกคน หมาเขามัน อันนี้หลาย มันหวงหลาย ขาบักม่วงมา ใครจีบ ก็บอกว่าใจไม่ว่าง น้ำกินเป็นน้ำสีสีเขียวมรกตเลยครับนี่ แต่ว่าตอนนี้มันยังใหม่อยู่มันอาจจะเป็นสีนี้นะครับ โอ้ ใครจีบ ให้บอกว่าใจไม่ว่าง เขาก็สิว่าจังซั่นล่ะเนาะ ข้อยยังโสดผู้ใดมาจีบก็ว่าสิโสดโสดโสดเบิดแล้วเนาะ โสดโปรดจีบเพิ่นว่าแต่ละคน มามามา พู้นครับดวงอาทิตย์สิขึ้นทั้งพู้นแต่ว่าปกติมันสิขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่านี่มันมันครึ้มนะครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันเลยบ่เห็นดวงอาทิตย์นะครับปกติขึ้นแล้ว โอ้ยหนู หนูใช่ไหมลูกหนู นั่นอะไรคือกินหนูล่ะลักกี้ ลักกี้ถือกินหนูครับ <coughs> ใช่ไหมลูกหนูใช่ไหม ใช่แล้วลักกี้ถูกได้กินหนูแล้วครับคน นั่น ลักกี้ได้กินหนูแล้วขุดยางไงล่ะบัดนี้ เจอแล้วใช่ไหมลักกี้นั่นนั่น มันอยู่บ่ลักกี้มันจะอยู่บ่ ลักกี้เจอแล้วครับ มาดูลักกี้ว่าลักกี้จะได้หนูไหม ลักกี้กับโกโก้ ช่วยกันเร็วช่วยน้องหน่อยลักโกโก้ช่วยน้องหน่อยเร็ว เร็วๆสิขุดสิ เอ้าทีนี้ก็ยะทีนี้ก็ยานมูมาหยาดนะครับลักกี้ เอาขุดแล้วลูกขุดเร็ว ขุดหน่อยขุดหน่อย ดีมากลูกดีมากทำดีมากเลย